โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกมใหม่ล่าสุดเกมเศรษฐีสอง Meta World ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำข้อมูลของเกมเศรษฐีสอง Meta World ให้กับเพื่อนๆกันครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเขาจะให้เราสวมบทบาทเป็นนักลงทุนเพื่อเข้าร่วมเกมกระดานเพื่อแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นนะครับและยังมี Meta World ที่สามารถเข้าเล่นได้อย่างอิสระด้วยครับและเมื่อเริ่มแรกสุดเนี่ยเราก็ต้องเลือกอวตารนะครับที่จะสื่อถึงตัวละครเราเองก่อนนะเพื่อนๆก็สามารถเลือกตัวละครที่เอ่อเข้ากับไลฟ์สไตล์เพื่อนๆก่อนได้เลยนะครับตรงนี้นะ อ่าก็เอาใครดี นี่ผมเอาคนนี้แล้วกันใส่แว่นนะครับ <laughs> เพราะผมก็ใส่แว่นนะแล้วเราก็สามารถมาปรับเปลี่ยนนะครับรูปลักษณ์ต่างๆได้ด้วยว่าอยากจะให้อ้วนให้ผอมอะไรแบบนี้นะครับก็เลือกตามที่เราชอบได้เลยนะครับตรงนี้นะ ผมเอาอ้วนสุดเลยแล้วกันอ้วนสุดสูงสุด หน้าใหญ่สุดเลย เอาจริงหน้าใหญ่เกินมันก็ดูแปลกๆนะเอาแบบนี้แล้วกัน ก็หน้าตานะครับสามารถเลือกตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะมีทั้งสีผิวสีตาด้วยนะครับ โอ้โหเอาจริงก็มีเยอะนะหน้านี่คือดูจริงจัง <laughs> ดูจริงจังอยู่เนี่ย โอเคผมเอาหน้าแบบง่ายๆแล้วกันนะ ผิวก็ตามที่เราชอบเลยนะครับผมเอาสีปกติแล้วกันสีตานี่โอ้โหต้องสีเขียวอยู่แล้วครับไม่มีสีผมให้เลือกปะ อ๋อนี่มีทรงผมสีผมนะครับ เออผมอยากได้เดี๋ยวไม่มีสีเขียว <laughs> คือผมอยากได้สีเขียวนะไม่ใช่อะไร ผมเอาสีอะไรดี นี่ละกันสีน้ำตาล เหมือนสีแพนด้าแดงนะครับโอเคไปต่อครับ แล้วก็มีให้เลือก costume เริ่มต้นด้วยนะครับมีส่วนละสี่แบบเลยครับแล้วในเกมเนี่ยยังมีชุดให้เลือกอีกเพียบเลยนะครับ ก็เอาเสื้อแบบไหนดี Get Rich นะครับอันนี้ใส่แล้วดูรวยผมเอาใส่แบบชุดทางการหน่อยดีกว่า เอาจริง <laughs> ตัวละครมันอ้วนๆป้อมๆอยู่นะเนี่ย อ่ะแบบนี้แล้วกัน โอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็ต่อมาใส่ชื่อนะครับ ไปเลยโบโต้ ก็สำหรับภาคนี้เนี่ยรู้สึกว่า กราฟิกนะครับเขาอัปเกรดด้วยจากเดิมเนี่ยเป็น สอง ดี ใช่ป่ะแต่ว่าภาคนี้เนี่ยมันเป็น สาม ดี เพื่อนๆโอ้โหดูดิโคตรสวยนะโอเค ไหนดูซิ เฮ้ยเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ยนี่คือโหมดสร้างเมืองเหรอ เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะอ๋อ Meta World ที่เขาสื่อถึงนะครับก็คือระบบสร้างเมืองนี้เลยเพื่อนๆอ่านี่เราก็ต้องเปิดอสังหาเราก่อนนะครับ อ่าสร้างไป หนึ่งพัน เหมือนเงินจะยังไม่พอนะครับอ่ะเราก็ต้องมาเล่นก่อน ด่าน rookie นะครับอันนี้ก็จะเหมือนโหมด tutorial นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยยังเป็นสู้กับ เอ ไอ อยู่เพื่อนๆแต่ว่าถ้าหลังจากเราผ่าน tutorial ไปแล้วนะครับเราก็จะสามารถไปเล่นกับคนจริงๆได้นะครับแบบ real time เลยนะ เฮ้ยโมเดลเขาทำสวยอยู่เนี่ย แบบโคตรสวยเลยก็พอเริ่มเล่นนะครับเขาจะให้เราสุ่มการ์ดก่อนถ้าใครเลือกได้สูงกว่าเนี่ยก็จะได้เริ่มก่อนนะครับอ่ะแบบนี้ศัตรูก็จะได้เริ่มก่อนนะครับพอเขาจั่วได้สามนะ ปกติแล้วเกมเศรษฐีเนี่ยเราจะต้องใช้ลูกเต๋าในการทอยใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ครับมันจะเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบการ์ดแทนนะครับซึ่งระบบการ์ดที่เขาเปลี่ยนมาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โคตรน่าสนใจนะเพราะจากเดิมที่เราไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้นะครับตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถวางแผนเพื่อที่เราจะเลือกช่องที่ต้องการเดินได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ โอเคเราก็ซื้อที่นะครับเกมเศรษฐีนะ สิทธิประโยชน์ double นะครับเราจะสามารถเล่นได้อีกรอบหนึ่งด้วยเพื่อนๆอ่ะนี่เราก็ทอยสิบไปครับเนี่ยคือมันจะ fix มาเลยนะครับว่าเราจะทอยได้สิบนะ ก็ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันจะเป็น strategy มากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ยคือเกมมันจะสุ่มมาให้เพื่อนๆเราจะเลือกอะไรไม่ได้ใช่ปะแต่อันนี้เนี่ยคือเราสามารถเลือกเดินได้แล้วนะครับมันก็จะจั่วการ์ดลูกเต๋านะครับตาม turn ให้เราเรื่อยๆนะตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถวางแผนนะครับการเดินช่องได้แล้วด้วยนะครับ เอาจริงแบบนี้ก็ผมว่ามันดูน่าสนุกน่าตื่นเต้นแล้วก็มี strategy มากกว่าอันเก่าเยอะเลยนะแบบทอยแบบสุ่มครับที่ให้เกมกำหนดให้อะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกเองได้เลยอะเออโคตรดี เฮ้ยเอาจริงเราทอยเบิลรัวๆนะเนี่ย แต่อันนี้มันเป็น tutorial นะครับ โอเคก็พอผ่านจุดแรกนะครับเราก็จะสามารถรับเงินเดือนได้นะแล้วก็ถ้าเราไปตกช่องของคนอื่นนะครับเราก็ต้องเสียเงินให้เขาและถ้าเรามีเงินถึงที่กำหนดเนี่ยก็จะสามารถซื้อที่นะครับต่อจากเขาได้เหมือนเกมเศรษฐีทั่วไปเลยเพื่อนๆอ่ะเราก็ทอยต่อครับ ไม่ใช่ทอยสิเราก็เลือกเดินต่อนะครับ ก็ถ้าทอยได้เบิ้ลเนี่ยมันจะได้เล่นอีกหนึ่งรอบด้วยนะครับตรงนี้นะ และเขาบอกว่าถ้าเรามาถึงจุดเริ่มต้นนะครับเราจะสามารถเลือกก่อสร้าง จากระยะไกลได้ด้วยนะครับก็เหมือนอัปเกรดอะอัปเกรดสถานที่ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ จากเออที่ไหนก็ได้นะ โอเคนี่ก็ตาศัตรูนะครับ อ่าเขาตกของเราแล้วเราก็ได้เงินมานะครับไม่เป็นไรอันนี้คือเหมือนเขาสอนเรานะครับว่าเล่นยังไงนะก็มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการ์ดสุ่มนะครับเขาบอกว่าเราจะสามารถเลื่อนไปยังร้านค้าได้เลยนะครับ ก็อ่ะเรากดซื้อออัปเกรดความสามารถของการ์ดอันนี้เนี่ยก็คือมันจะอัปเกรดที่ที่เรามีอยู่นะครับเพิ่มขึ้นอีกขั้นเลยเพื่อนๆและสำหรับเกมนี้นะครับมันจะคล้ายๆกับเกมก่อนหน้าตรงที่มันจะมีเงื่อนไขการชนะอยู่ครับไม่ใช่แค่ให้ศัตรูตกให้ตังค์หมดนะครับคือถ้าเราสร้างสถานที่ได้ครบตามที่กำหนดหรือว่าเราเหมาสถานที่ทั้งแถบได้อะไรพวกนี้เนี่ยก็จะสามารถชนะปิดเกมได้นะครับ เพราะฉะนั้นต่อให้เราเสียเปรียบเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่เราจะสามารถพลิกเกมกลับมาชนะได้นะสำหรับตรงนี้นะครับโอเคอันนี้ก็อัปเกรดต่อนะครับ อ่าเราได้สิบแต้มแล้ว โอเคนี่ครับพอเราสร้าง point ครบสิบแต้มปุ๊บเราชนะแล้วอันนี้หนึ่งในเงื่อนไขของการชนะนะครับ อ่าแล้วก็พอไปเล่นมาเรามีเงินทุนแล้วเราก็สามารถมาสร้างบ้านได้แล้วนะครับตรงนี้นะก็เลือกได้ด้วยนะครับเฮ้ยเอาไหนดี ผมเอาสีเขียวดีกว่า <laughs> ผมชอบเขียวๆอ่ะสร้างไปเลย เดี๋ยวนี้คืออะไรมีสุ่มดาวด้วยหรอ โอเค เราสร้างได้เสร็จแล้วนะครับก็อันนี้เนี่ยจะเหมือนเป็นที่แบบเจนเงินให้เราอะครับ คือเราสร้างเสร็จปุ๊บเราก็สามารถมาเก็บเงินได้ทุกวันมั้งเนี่ยมันจะมีรางวัลรายวันอยู่นะครับตรงนี้นะและสำหรับเกมเศรษฐีสอง Meta World อันนี้นะครับก็เป็นเกมกาชาเหมือนกันเพื่อนๆเพราะว่ามันจะมีกาชาสุ่มตัวละครอยู่นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเล่นมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยหลังจากจบ tutorial นะครับเพื่อนๆจะมีโอกาสมาสุ่มกาชาตัวละครของเกมนี้ได้แล้วนะครับก็แน่นอนว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆรีหา ไอ ดี ด้วยนะครับก็นี่เลยครับหลังจากที่มาถึงหน้านี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดรับของรางวัลตรงนี้ได้เลยครับอ่ะก็กดรับทั้งหมดเลยนะ โอเคมันก็จะได้ของนะครับมาเยอะมากเลยนะตรงนี้นะ และให้เพื่อนๆกดมาที่ตั๋วรูปดาวข้างล่างตรงนี้นะครับนี่เลยเพื่อนๆพอเพื่อนๆเข้ามานะครับมันจะมีตู้ทั้งหมดสามตู้ด้วยกันครับสำหรับตู้แรกนะครับจะเป็นตู้รับตัวละครระดับตำนานมันจะมีตัวละครสีส้มนะครับอยู่ตรงนี้ด้วยโอกาสอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆเอาจริงคือโคตรโคตรแรงนะแต่ตู้นี้เนี่ยเพื่อนๆไม่สามารถเปิดได้นะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆจะต้องการเปิดเนี่ยมันจะต้องใช้คริสตัลนะครับ เป็นไอเทมในการสุ่มครับซึ่งไอเทมคริสตัลเนี่ยคือเราจะต้องเติมเงินเท่านั้นนะครับสำหรับตู้ที่เพื่อนๆจะสามารถมาสุ่มได้ก็จะมีสองตู้ล่างครับจะเป็นตู้แรกเบียทิเซ่แม่มดในตำนานนะครับสำหรับตู้นี้เนี่ย ก็มันจะให้ใช้ตั๋วนะครับในการสุ่มนะซึ่งตั๋วของตู้นี้เพื่อนๆก็จะเพิ่งรับมาเมื่อสดๆร้อนๆนะครับจากจดหมายเมื่อสักครู่นะสำหรับโอกาสออกตัวละครในตู้นี้นะครับก็จะตามนี้เลยตัวละครสูงสุดที่จะมีโอกาสได้เนี่ยก็คือตัวละครระดับมหากาพย์หรือว่าสีม่วงนะครับสีส้มไม่มีนะ แล้วมันก็จะเพิ่ม rate pick up นะครับแม่มดตัวนี้อยู่ด้วยนะครับส่วนอีกตู้หนึ่งนะครับก็จะเป็นตู้สุ่มทั่วไปตรงนี้ครับสำหรับตู้สุ่มทั่วไปเนี่ยมันจะใช้โกลนะครับในการสุ่มแน่นอนว่าเพื่อนๆก็มีโอกาสได้ตัวละครระดับสีม่วงด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าโอกาสเนี่ยมันจะยากกว่าตู้ข้างบนโคตรเยอะครับเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นโกตรงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้สุ่มนะสุ่มแค่ตู้นี้สิบหกครั้งก็พอแล้วนะครับก็มาเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลยนะครับว่าจะได้ตัวอะไรนะ ไปครับ ไหนดูซิ โอ้โหฟ้าล้วน ใช่ป่ะ เมื่อกี้ฟ้าล้วนป่ะผมรู้สึกฟ้าล้วน โอ้โหเกลือแน่นอน เอ้ยมีสีม่วงหนึ่ง โอเคไม่แย่ ก็สำหรับตู้นี้เนี่ยคือมันไม่ได้ fix นะครับว่าจะมีโอกาสได้สีม่วงแค่ตัวเดียวนะเฮ้ยเอาจริงเท่อยู่ ก็ถ้าเพื่อนๆดวงดีนะครับก็ น่าจะมีโอกาสได้สีม่วงแบบสองตัวสามตัวอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ขยันรีนะครับช่วงแรกเนี่ยถ้าอยากจะเล่นสบายหน่อยก็อาจจะรี ไอ ดี นะครับที่ได้ตัวละครสีม่วงสัก สองสาม ตัวแล้วค่อยเริ่มอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เฮ้ยโลน่าน่ารักจัง เหมาะกับชุดสงกรานต์ด้วยนะครับอ่ะแคทเธอรีนา สาวแอร์โฮสเตสมาเลย ลีโอนาร์โดนะครับโอ้โหนี่ชุดอะไรวะเนี่ย แล้วก็มาครับ มหากาพย์ของเราฮึบ เฮ้ยโจ๊กเกอร์เหรอเอ้ย โอเคมิลาดโอ้โหน่ารักมาก เอาจริงผมชอบเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับแต่เอาจริงแค่ตัวเดียวเนี่ยผมว่ายังไม่พอเพื่อน <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปรีเอาสัก สองสาม ตัวนะหลังจากที่เพื่อนๆเปิดได้ตัวละครมหากาพย์นะครับเขาก็จะมีแพ็กเกจมาขายเลยนะซึ่งอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะได้ memory นะครับน่าจะไว้ใช้อัปเกรดตัวละครมิลาดให้มันเป็นระดับสูงขึ้นได้นะครับสมมติหลังจากที่เพื่อนๆสุ่มกาชาเสร็จหมดแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยดีเลยอ่ะอยากรี ไอ ดี นะครับก็ง่ายๆเลยเพื่อนๆกดมาที่ขวาบนตรงนี้นะครับแล้วก็อ่ากดมาที่บัญชี แล้วกดออกจากเกมครับแค่นี้เลยนะ อันนี้ก็ติ๊กถูกไปครับแล้วก็ลบบัญชีเกม เสร็จเรียบร้อยมันก็จะกลับมาที่หน้าแรกนะครับแล้วเพื่อนๆก็เข้าเกมไปทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับประมาณนี้นะและสิ่งที่ผมอยากจะเตือนเพื่อนๆนิดนึงนะครับคือถ้าใครที่อยากจะรี ไอ ดี เนี่ยเวลาที่เพื่อนๆเข้าเล่นครั้งแรกนะครับเพื่อนๆจะต้องล็อกอินด้วยบัญชี guest ตรงนี้เท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆโหลดมาเล่นในคอมนะครับมันจะไม่มีข้อนี้ให้เลือกเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะต้องใช้โปรแกรมจำลองการช่วยเล่น มือถือในคอมนะครับหรือว่าไปรี ไอ ดี ในมือถือก่อนแล้วค่อยผูก ไอ ดี มาเล่นในเวอร์ชัน พี ซี อีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปแนะนำเกมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับและแน่นอนผมก็ไม่ได้มามือเปล่านะครับเพราะวันนี้เนี่ยผมมีโค้ดพิเศษนะครับมาแจกเพื่อนๆด้วยซึ่งของรางวัลก็จะเป็นเงินโกถึง หมื่น โกเลยนะครับสำหรับรายละเอียดโค้ดเนี่ยผมไว้ทางด้านล่างคลิปนะครับเพื่อนๆสามารถก๊อปโค้ดเอาไปใช้กันได้เลยนะครับ fromgetrich สอง นะแน่นอนว่าหนึ่งบัญชีเนี่ยใช้ได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจากที่ผมเข้าไปลองเล่นนะผมบอกเลยว่าถ้าใครที่ชอบแนววางแผนนะครับผมรู้สึกว่าภาคนี้เนี่ยเขาพัฒนา ทำให้มันมีเทคนิคในการเล่นนะครับมากกว่าภาคหนึ่งค่อนข้างเยอะนะเพราะอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช้การทอยเต๋านะครับมันจะใช้เป็นการลูกเต๋าแทนนะครับเพื่อนๆสามารถวางแผนเพื่อที่จะเลือกช่องที่เราต้องการลงได้แล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับก็สามารถลองโหลดไปเล่นกันได้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ที่ใต้คลิปนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวรี ไอ ดี ไปเล่นก่อนแล้วครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずにただ雲。